สวัสดีครับ เราอยู่ในงาน Manufacturing Expo 2023 นะวันนี้ผมมีshowcase ดีๆ มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น station ของ 3D Bin Picking นะครับนะเรามี 3D Sensor นะครับ เป็น 3D AI Vision Sensor นะของทางยี่ห้อ Mech MIind ตัวนี้เป็นรุ่น Pro M นะฮะรุ่น Pro M ตัวนี้ ระยะติดตั้งนะครับจะได้ตั้งแต่นะครับ1เมตรถึง 2 เมตรนะฮะนั่นหมายความว่าเราสามารถตั้ง ใกล้สุดนะครับอยู่ที่จากเซ็นเซอร์จนถึงความสูงชิ้นงานเนี่ย1เมตรจนกระทั่งยาวไปถึง 2 เมตรนะครับ2เมตรนะครับ เสร็จแล้วขนาดนะครับของพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่สามารถในการตรวจสอบได้เนี่ยนะฮะได้กว้างถึง 1.5 เมตรนะฮะคูณ ประมาณ 89 เซนติเมตรนะครับ นั่นว่าสามารถนะ ดูพื้นที่ทั้งหมดนะได้แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะของตัวชิ้นงานที่เราจับตัวนี้เนี่ยนะจะสังเกตเห็นว่าเป็นชิ้นงานที่เป็น packaging นะที่รูปร่างหลากหลาย นะครับรูปร่างหลากหลายเลยนะครับ ลักษณะงานแบบนี้เราไม่สามารถเขียน CAD ไฟล์นะฮะเพื่อที่จะทำโปรแกรมอะไรได้แน่นอนนะครับนะโปรแกรมที่ทาง Mech MIind ใช้เนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมนะ Mech DLK นะฮะหรือว่า Deep Learning Software นะครับ เราใช้ Deep Learning Software ทำอะไรครับ นะใช้ในการจำนะ pattern ต่างๆ ของตัวชิ้นงานทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นชิ้นงานเนี่ย จะเป็นอะไรก็ได้นะครับรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ได้ เราสามารถที่จะ จดจำนะแล้วก็ตัว เซนเซอร์นะตัว 3D เซนเซอร์ของทาง Mech MIind นะก็สามารถที่จะส่งค่าตำแหน่งต่างๆ ให้กับ robot ได้เลยนะครับนะโดยใช้โปรแกรมนะครับตัว Deep Learning ของทาง Mech MIind นะครับ เรามาดูตัวนี้ครับ เราจะเห็นว่านะเรามีโปรแกรมนะ Simulator Robot นะครับนะซึ่งโปรแกรมตัวนี้เรียกว่า MacViz นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการควบคุม robot อีกทีหนึ่ง เราสามารถที่จะสร้างนะรูปร่างหน้าตาของ robot นะหรือการ simulate ได้เลย นะฮะแล้วเราก็สามารถเห็น ตำแหน่งต่างๆนะของชิ้นงานที่จะหยิบ เห็นไหมครับ อันนี้จะบอกได้ว่าต่อไปจะหยิบตัวไหนนะก็ไล่ไปเรื่อยนะฮะตัวที่1อาจจะหยิบตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็จะหยิบตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ random ไปเรื่อยๆเห็นไหมก็จะกลายเป็นตัวที่0จะหยิบก่อนนะครับ คือเขาจะดูว่าตำแหน่งตัวไหนนะครับ สามารถหยิบได้ง่ายที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจนะระบบ 3D Bin Picking ของทาง Mech MIind นะครับ สามารถติดต่อนะทางบริษัท Abiz Technology ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ